สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายน นี่เป็นการอ่านดวงความรักของคุณนะคะ ใครก็ตามที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีเมษค่ะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดกันก่อน แล้วก็ไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะปะคนโสดเราแอบไปดูกันก่อนนะฮะว่าคุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมาคะคนโสดขอไพ่หน่อยค่ะหกไม้เท้านะคะหกไม้เท้า High Priestess นะคะ แล้วก็มีไพ่ Tower แล้วก็มีไพ่ The Lovers โอเค คนโสด พี่มีความรู้สึกว่าจากหน้าไพ่ที่ขึ้น ชาวราศีเมษนะคะ บางท่านคุณเจอกับสภาวะของความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้โสดอะนะฮะ แต่ปัจจุบันคุณต้องกลายเป็นคนโสดอย่างกระทันหันนะคะ จากการจับได้แหละนะคะ มีคนโป๊แตกนะคะ เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แล้วรู้ได้ว่าคุณอาจจะเข้าไปเป็นเบอร์สอง เบอร์สาม ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนั้นไม่ได้มีแค่คุณเพียงคนเดียว และที่สำคัญที่มันช็อกมากคือคุณคบกับคนคนนี้มานานอะ เออ คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานพอสมควร แล้วคุณก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันเชื่อใจได้ แล้วก็มันไว้ใจได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าสิ่งที่คุณได้เจอมันคือการที่พบว่าตัวเองต้องเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้มีเราแค่คนเดียว จากที่เห็นก็ค่อนข้าง คุณก็ค่อนข้างช็อกกับเรื่องราวที่เจอขึ้นนะคะ ที่เกิดขึ้นนี้พอสมควรเลย อ่ะ เป็นกำลังใจให้ เปิดคลิปมาก็ดราม่ากันเลยนะจ๊ะ อ่ะ ไปดูซิ จะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ คนโสด ขอไพ่หน่อย มีเด็กถือดาบนะคะ มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ เด็กถือดาบเก้าถ้วย แล้วก็ไพ่ควีนถือถ้วย ควีนเหรียญ จะถามว่ามีคนเข้ามาไหม พี่มีความรู้สึกว่าคุณไม่รับพิจารณามากกว่า พลังงานคุณยังไม่พร้อมที่จะดึงดูดคนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต คุณเลือกที่จะแก้ไขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ หลีกหนีจากใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวนะคะ แล้วก็ ใส่ใจกับเรื่องการงานการเงินเรื่องของความสุขปากท้องตัวเองก่อน พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ อ่ะ ดูสิ แล้วคนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมคะ ราศีเมษลัคนาเมษ คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมคะ มีสี่ดาบขึ้น แปดถ้วยนะฮะ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้ แล้วก็ไพ่เดอะฟูล จากหน้าไพ่พี่มีความรู้สึกว่าเขาไปสู่จักรวาลอันไกลโพ้นข้างหน้าแล้วนะฮะ เดินไปข้างหน้าแหละ ไปเริ่มต้นใหม่ ไปหาความสัมพันธ์ใหม่ๆนะฮะ บางท่านจากเมื่อกี้ นะคะ บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่คุณมาทีหลังหรอก บางครั้งคุณอาจจะไปจับได้ว่านอกจากคบคุณแล้วอ่ะ คนคนนี้ยังแอบมีคนอื่นซ้อนอีกก็ได้นะ มันคือความสัมพันธ์ที่อีรุงตุงนางในโหมดของ third party นะคะ จากเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าเขาอยากกลับมาไหม จากหน้าไพ่เหมือนเขาหันหน้าไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไปแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ ปล่อยเขาไปเถอะนะ ตัวเราเองก็จะได้เริ่มต้นหาคนใหม่ๆที่เหมาะสมกับเราเช่นกัน ตีต่างถ้ากลับมาจะเป็นอย่างไร ราศีเมษลัคนาเมษ กลับมาก็ เด็กถือดาบมันเป็นไพ่ห่างกันอะ เด็กถือดาบสี่เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่เดทกลับมาก็เลิก กลับมาก็ต้องเลิกกันอยู่ดี ซึ่งสาเหตุในการเลิกกันมันเพราะอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งหนึ่งเขาอาจจะไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ ความสัมพันธ์กับคุณ คุณจะรู้ได้เลยว่า โอ้โห มันช่างไร้การพัฒนา นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หรือส่วนที่สองมันคือความสัมพันธ์ที่ถ้าถ้าเป็นคนเนี้ย ไม่ว่ายังไงคุณกับเขาก็ต้องจบกัน เพื่อที่ตัวคุณเองอาจจะได้ไปเจอคนที่เป็นคนที่ใช่ของคุณ เป็นรักที่ใช่ เป็นรักที่เหมาะสมกับคุณมากกว่าก็ได้ ลองคิดแบบนี้ดูนะฮะ ทำอย่างไรจึงจะได้เจอกับรักครั้งใหม่คะ คนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษ มีไพ่พระขึ้นนะคะ Hierophant นะคะ แล้วก็หนึ่งไม้ค่ะ The Star นะคะ แล้วก็ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าส่วนหนึ่งจังหวะคุณจะไม่รู้จะไปไหนอะ ไพ่ไม่ได้แนะนำให้คุณเดินเข้าสถานที่อโคจร นะคะ เพราะว่ามันเข้าไปแล้วมันก็เสียเงิน แล้วมันก็อาจจะได้อะไรที่มันไม่ ไม่ใช่เป้าหมายจริงๆที่คุณอยากได้ติดมือกลับมานะ แต่ไพ่แนะนำให้คุณไปไหว้ใครนะคะ จากที่เห็นคือไปติดต่อไปไหว้พระไปไหว้เทพ อย่างเงี้ยไปได้ ไปขอเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ยเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปพูดไปคุยกับท่านในจังหวะที่เราสับสนไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางไหนนะคะทางนี้คือทางที่ปลอดภัยที่สุดละ นะคะไหว้พระไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานถึงบุญค่ะสิ่งดีๆที่ตัวเองเคยทำมาก็ขอให้เราสามารถผ่านพ้นนะคะช่วงเวลายากๆในชีวิตนี้ไปได้ นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ขอให้มีคนรักนะคะความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เข้ามาเป็นความรักที่จริงใจนะคะเชื่อถือได้ไม่เข้ามาแล้วมาสร้างความสับสนให้เราเหมือนความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาอ่ะให้อธิษฐานประมาณนี้นะคะโอเค จบไปแล้วกับคนโสดค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษเดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะ ไปค่ะเราไปต่อกันกับเคสของคนที่มีคู่กรณีกันนะคะซึ่งพลังงานที่เกิดขึ้นบนไพ่นะคะสามารถเชื่อมโยงนะคะจาก อี พี ที่แล้วได้หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆนะคะที่ ไพ่เขาอยากจะออกมาสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสนะคะเข้ามารับชมคลิปนี้นะโอเค ขอไพ่ให้รูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก่อนค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษ มีไพ่สามถ้วยนะคะ มีสามถ้วยมี Strength นะคะ แล้วก็มีไพ่ สองดาบ แล้วก็มีไพ่ The Magician นะคะในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างสร้างความสับสนในจิตใจนะคะค่อนข้างสร้างความสับสนในจิตใจอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติใครอยู่ในเคส third party ก็เป็น third แหละไม่ต้องพูดมากแต่ถ้าใครอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่แบบ สับสนนะก่อนหน้านี้มันอาจจะมีโหมดของ คำว่าเกินเพื่อนเคยไปปาร์ตี้เคยอยู่ในสถานที่ที่เหมือนแบบมันมีเคมีที่มันเข้ากันคุณจะรู้ได้นะคะคุณเลยมีความรู้สึกสับสนว่าบางบางอย่างที่เขาแสดงออกหรือสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือสิ่งที่มันเหมือนเขาก็ทำกับคนอื่นๆในความสัมพันธ์หรือว่าจริงๆแล้วเขาทำกับคุณคนเดียว มันเป็นความสับสน คุณเริ่มคุณมีความไม่มั่นไม่มั่นคงไม่แน่ใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและมีความเอะอะเอะอะนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เลย ไม่อยากเข้าข้างตัวเองอะ The Magician พี่มีความรู้สึกว่าคุณจะใช้สตินะคะประกอบเหตุและผลนะพิจารณาว่ามันสามารถเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะคะเพราะตัวคุณเองค่ะไม่อยากที่จะผิดพลาดซ้ำๆนะคะหรือว่าไม่อยากที่จะ ไปอยู่ในจุดที่ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ ปะไปดูกันต่อว่า ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเป็นอย่างไรชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะขอไพ่หน่อย Justice ค่ะ ราศีตุลนะคะ ราศีมีนค่ะ The Moon King ถือ ดาบนะคะ Hangman เนี่ย เจ็ดไม้นะคะ แล้วก็มีไพ่ห้าเหรียญ คุณกลัวผิดหวังซ้ำๆจริงๆนะคะ อืม อืม ต้องขยับหน่อยนะมั้ง โอเค ดีขึ้น โอเคค่ะ ไปดูไพ่เขานะคะ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณชาวราศีเมษลัคนาเมษ Hierophant เด็กถือถ้วย หนึ่งไม้ แปดถ้วย The Fool เด็กถือไม้ โอเค โอเค โอเคค่ะ อืม ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษสิ่งที่คุณต้องการได้คือเรื่องของความชัดเจนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนชัดเจนกับเขาอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะคะ ว่าคุณตั้งใจจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณคนคนนี้มอบให้คุณได้มาตลอดอะ มันคือความไม่ชัดเจน มันคือสถานะของความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ สถานะของความสัมพันธ์ที่เรียกว่าจะดีก็ไม่ดี จะร้ายก็ไม่ร้ายนะคะ แล้วก็อยู่ในโหมดที่พอคุณเรียกสอบถามไต่ถามหรืออะไรก็แล้วแต่บางครั้งคุณจะได้รับการตอบกลับที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่จากในคำพูดหรือว่าในพฤติกรรมของเขานะคะ ซึ่งแทนที่คุณจะได้พลังงานดีๆกลับมานะคะ คุณได้พลังงานที่มันทำให้คุณรู้สึกห่อห่อเหี่ยว เฟล อะไรเงี้ยกลับมาซะมากกว่าจากไพ่ที่ขึ้นมา เพราะคุณสัมผัสได้เสมอว่าต่อให้เป็นความสัมพันธ์ที่ถึงแม้เราจะลงหลักปักฐานกันแล้วอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ตั้งใจขนาดนี้แล้วเนี่ย แต่สิ่งที่เขาให้ มันยังมีขอบเขตอยู่เลยอะไรประมาณนี้นะคะ ยิ่งถ้าไปเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ work อ่ะ มันก็เหมือนเป็นลักษณะที่คุณรู้สึกได้ว่า ส่วนหนึ่ง ที่ไม่จำเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าไม่ที่ไม่จำเป็นที่ไม่ชัดเจนแบบนี้ ก็เพราะว่า เขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับเราหรือเปล่า หรือสองจริงๆแล้ว ใช่เขาจะเลือกคนอื่นๆไหม เขาตั้งใจที่จะไปต่อกับคนอื่นๆที่ไม่ใช่เราหรือเปล่า เรายังไม่ใช่ตัวจริงสำหรับเขาหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ หน้าไพ่ข้างล่าง เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนคนนี้ มีความรู้สึกดีให้คุณจริงนะคะ มีความรู้สึกดีให้คุณจริง มีไพ่ Hierophant ขึ้น มีไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นนะคะ แต่ในโหมดของความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันเป็นโหมดที่เขามีความรู้สึกว่า หนึ่ง ถ้าไม่คนใดคนหนึ่งมันจำเป็นต้องห่างกันด้วยเรื่องของระยะทาง ที่เรียนใหม่ การทำงานใหม่ การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ซึ่งมันทำให้มีความรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันสามารถไปต่อกันในระดับที่มันจริงจังกว่านี้ได้จริงหรือเปล่าจากเงื่อนไขที่คุณและเขา ต้องถูกสร้างขึ้น คนนึงเรียนอีกที่นึง คนนึงต้องไปทำงานอีกที่นึง ยังจริงจังกันต่อไปได้ไหมนะคะ หรือในโหมดบางครั้ง นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ บางทีเขาอาจจะมีการเทสหรือมีการลองใจ นะคะ ในบางเคสคนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆนะ บางท่านติดคอมมิชเมนต์อยู่แล้ว แต่ในบางท่านน่ะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้เขาไม่ได้มีใคร มันคือสภาวะที่เขายังไม่พร้อมที่จะมีใครจริงๆนะ อยู่ในโหมดเหมือนพระอะนะคะ อยู่ในโหมดของคนที่แบบ ขอคิดก่อน ขอตั้งต้นก่อน ว่าจะ ถ้าจะเปลี่ยนสถานะ ถ้าจะเริ่มความรักความสัมพันธ์ มันจะดีจริงไหม มันจะเหมาะกับเขาจริงๆหรือเปล่า กับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย เขามีความรู้สึกได้ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ก็ถือว่าเข้าถึงใจเขาได้เยอะพอสมควรนะ ที่ทำให้เขากล้าเสี่ยงกับความสัมพันธ์นี้ได้ นะคะ อ่ะ ลองไปดูสิ อืม ถามว่า เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน ชาวราศีเมษลัคนาเมษ คนคนนี้ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหน มีไพ่ The Lovers ขึ้นนะคะ The Lovers สามถ้วยนะคะ สัญญาณของการเป็นคู่เนาะ แล้วก็สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่เดท เนี่ย ความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเป็นคนโสด คุณโสดเขาโสดนี่คือดีมาก เพราะคุณเป็นคนที่จะผ่านกฎเกณฑ์นะคะ หนึ่งในคนที่ผ่านกฎเกณฑ์ในการเข้ารอบ ต่อไปในการพัฒนาความสัมพันธ์แบบเป็นคู่นะ อ่ะในการพัฒนาความสัมพันธ์แบบเป็นคู่นะคะเขาพร้อมที่จะสามารถจบความสัมพันธ์อื่นๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออคนคนนี้สมควรถ้าสมมติเขาคบใครหลายๆคนอยู่หรือพิจารณาคนมากๆอยู่ในเวลานี้นะฮะคุณเป็นคนคนหนึ่งที่จะทำให้เขาสามารถที่จะเหมือนแบบ โอเคถ้าเป็นคนเนี้ย โอเคอยู่ได้ไปต่อได้อยู่บ้านเดียวกันได้นะคะอีกเคสหนึ่งมันคือสถานะของความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมอย่างที่บอกคุณและเขามี condition มีเงื่อนไขของการห่างกันแล้วในเวลานี้นะฮะเป็นคนที่เขามีความรักเป็นคนที่เขาอยากอยู่บ้านเดียวกันเป็นคนที่อยากเห็นหน้าค่าตาตลอดอยากมีงานปาร์ตี้ด้วยอยากมีงานสังสรรค์ด้วยอยากมี moment enjoy ดีๆในชีวิตด้วยแต่ว่าเสียดายที่ความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วมันห่างไปแล้วมันก็ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายทำไมเขาชอบเงียบหายคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหายทำไมเขาชอบเงียบหาย เด็กถือถ้วย Temperance Wheel of Fortune The Devil นะคะต้องยอมรับอย่างหนึ่งไม่ว่าเขาจะจริงจังหรือไม่จริงจังกับคุณอย่างไร คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆนะคะหรือเป็นทรงที่มีคนต้องการ ในท้องตลาดมากมายเพราะฉะนั้นจากที่เห็นมีคนเวียนว่ายนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะนะคะอยู่ในความสัมพันธ์นี้หลายคนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะคะบอกไว้ก่อน คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ต้องเจอกับ เอฟ ซี คนอื่นๆในชีวิตเขาแน่นอนจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะอ่ะไปดูซิเราเป็นยังไงต่อ นะ อืม เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะถ้าพูดพูดว่าไง เขาพูดถึงคุณให้กับคนอื่นฟังบ้างไหมคะถ้าพูดพูดว่าไง มีเก้าดาบ สองไม้นะคะ ก็ไพ่สิบไม้ แล้วก็ไนท์ถือไม้พี่มีความรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่สายเมาท์มอยเพราะฉะนั้นเขาไม่น่าจะ พูดเรื่องปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะเขาได้แต่คิดเก็บไปเครียดนะคะส่วนหนึ่งในเวลานี้ตัวเขาเองถ้าตัวเขาอยู่ไกลจากคุณค่อนข้างทำงานหนักนะคะมีปัญหาในชีวิตเยอะพอสมควรมีภาระมีสิ่งที่เขาวางไม่ได้ทิ้งไม่ได้ ต้องทำไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้พี่ไม่เห็นการพูดคุยสื่อสารเมาท์มอยเรื่องของคุณให้ใครฟัง แต่เขาคิดถึงคุณแน่ๆ จากไพ่ที่ขึ้นมา ไม่รู้จะหาทางแก้ไขยังไงดี ส่วนหนึ่งสิ่งที่ทำได้จะให้ความสัมพันธ์นี้มันดี มันคือการต้องต้องได้อยู่ใกล้กันอะนะ ต้องมีการเดินทางมาหา ต้องได้มีการมาพบเจอหน้า ต้องได้อยู่ใกล้กัน เขามีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ แพลนในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณนะ อ่ะ มีไพ่ Justice ขึ้นนะคะ เจ็ดไม้ค่ะ The Chariot นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Tower ขึ้นนะ จากหน้าไพ่นะ ถ้าเป็นลักษณะความสัมพันธ์ ถ้าเป็น Third Party เนี่ย คนมีเกณฑ์ค่ะ คนที่ชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่แรกจะได้ไปต่อนะคะ แต่ในบางเคสเนี่ย ถ้าเป็นเคสของความสัมพันธ์ปกติทั่วไปที่ไม่ได้มีใครเข้ามาซ้อนแต่คู่แข่งเยอะหน่อยอะไรเงี้ย อีกไม่นานก็จะได้เรียกว่า เรียกว่าไง อีกไม่นานก็จะได้เรียกว่า จะได้ถึงรอบคัดเลือกนะคะ มีรอบคัดเลือก มี มีการเลือกตัวจริงขึ้นมาละนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นมองว่าก็น่าจะมีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะคะ น่าจะมีคุณอยู่ในนั้นด้วย เป็นคนที่เรียกว่า ถ้าคุณและเขาห่างกันในเวลานี้นะ หรือสถานการณ์มันค่อนข้างซาซาไปอะไรเงี้ย เขาก็จะหาวิธีในการปรับความเข้าใจ แล้วก็ดึงคุณเข้ามาใน ในเกมของเขา ในลีกของเขา แล้วดูว่าคุณพร้อมที่จะไปต่อด้วยไหม เพราะว่าเขาก็ยังอยากมีคุณไว้นะคะ ยังอยากมีคุณไว้ ยังอยากชัดเจนกับคุณอยู่นะคะ อืม ไปดูซิ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ เป็นเก้าดาบ สามถ้วยค่ะ สามเหรียญนะคะ The Magician นะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะ third ไม่ third คนคนนี้ไม่อยากปล่อยคุณไป ไม่อยากปล่อยคุณไป ไม่อยากทิ้งคุณไป เคสอีกเคสหนึ่งคือเคสของคนที่เป็นเพื่อนกัน เครียดค่ะ กลัวว่าถ้าสถานะมันเปลี่ยน ถ้ามันมีการเลื่อน มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย อะไรหลายๆอย่างมันจะเหมือนเดิมไหมนะคะ อะไรหลายๆอย่างมันจะเหมือนเดิมไหม วันข้างหน้าจะยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่หรือเปล่า วันข้างหน้าเราจะยังเป็นคนรู้จักกันได้อยู่หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูสิ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในรูปแบบไหน สี่ถ้วยนะคะ สามไม้ค่ะ Hierophant เจ็ด เหรียญนะคะ อืม มองว่าไม่อยากให้หมางเมินนะ เพราะว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนตัวคุณและเขาต่างอยู่ในโหมดของการที่ก็ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ในเมื่อมันทำอะไรไม่ได้ก็ไปโฟกัสเรื่องของชีวิตส่วนตัวกันก่อน โฟกัสงาน โฟกัสเงินจนลืมใส่ใจซึ่งกันและกัน พี่มีความรู้สึกว่าปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วยความที่มันอยู่ไกลกันมันก็แย่พออยู่แล้วใช่ไหมคะ มันดันไม่สนใจกันอีก ดันไม่ช่วยกันแก้ไขปัญหาเนอะ ไม่เป็นทีมเดียวกันอีกอะไรเงี้ย เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนั้นนะคะ อย่างน้อยๆในความสัมพันธ์นี้ควรมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือกลับมาอยู่ตรงกลาง เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักกัน อยู่ในโหมดตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ดูซิ อืม แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะคะ ถามว่ามันจำเป็นไหมจะต้องเป็นคนใหม่ จะต้องเป็นคนเก่าเสมอ พี่ว่าไม่ใช่ แต่ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเป็นคนที่สามารถใช้คำว่ามีประเด็นในความสัมพันธ์อยู่ในขณะนี้ได้ นะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงที่คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้าง ใช้คำนี้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่าเสมอไปนะคะ แต่ที่ไพ่ขึ้นมาบอกคือในเกณฑ์ของคนที่มีปัญหากันอยู่นั่นเอง ส่วนถ้าใครมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องดูนะจ๊ะ อ่ะ ในส่วนของแนวโน้มความสัมพันธ์เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารกัน แล้วก็มองว่าจะมีเกณฑ์การนัดเจอกันในวันข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถึงจะรอคอยหน่อยใช้เวลาหน่อย แต่เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆนะคะ อย่างน้อยๆ หก สัปดาห์ หก เดือน อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าจะเกิน หก ปี ไม่น่าจะถึงเคสนั้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน มีเกณฑ์ที่ได้กลับมาพูดมาคุยมาสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาที่ห่างไกลกันตรงนี้นะคะ ก็ ขยันวิดีโอคอลกันหน่อยนะคะ คุยกันทางไลน์หน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณล่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน เขาก็เหมือนยังรอคุณนะ จากที่เห็น Strength นะคะ เป็นคนไม่ยอมใครนะ เขาไม่ยอมให้ใคร แต่เขาน่าจะเป็นคนที่แบบ ยอมให้คุณนะ อืม เหมือน คนคนนี้คิดถึงเสมอค่ะ คิดถึงจังหวะการที่อย่างที่บอกไม่ได้ยอมให้ใคร แต่เป็นคนที่ยอมให้คุณนะคะ แล้วก็ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกหลายๆคนเข้ามาในชีวิต แต่คนที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะ แล้วก็อยากจะให้ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกัน มันมีแต่คุณนั่นแหละ นะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาบอกนะ สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่แนะนำอะไร ดูสิ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้คลิปนี้สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ มีไพ่เร่ร่อนขึ้นนะคะ ในไพ่ของคนโสดเนี่ยนะคะ สามารถหมายถึงเหมือนคนเร่ร่อนตัวคนเดียวยังไม่มีใครมาเหลียวแล ส่วนคนมีคู่คุณกำลังปล่อยให้ใครบางคนคิดว่าตัวเขาเองไม่มีค่านะคะ รีบไปเยียวยาหัวใจเขาซะเห็นไหมเหมือนที่บอกนะคะ ว่า ควรติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเสมอๆนะคะ ในส่วนของงานถ้ามีงานประจำกอดไว้แน่นๆนะคะ อย่าคิดลาออก ส่วนคนที่ตกงานคงต้องรอไปก่อนนะคะ การเงินเรียกว่าอยู่ในขั้นวิกฤตมีปัญหานะคะ จะหยิบจะยืมใครค่อนข้างยาก ในเรื่องของสุขภาพนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับคอบ่าไหล่และเรื่องของเคล็ดลับนะคะ การให้ทานในช่วงที่เราพอมีจะช่วยทำให้ดวงดีขึ้นได้ หวงคือไล่ให้คือเรียกจำคำนี้ไว้นะถ้าสามารถมีแบ่งปันได้ให้แบ่งปัน เพราะการหวงเก็บไว้ตระหนี่ มันยิ่งทำให้ไม่มี ลองปรับลองแก้ ลองทำอย่างนี้ดูนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษและ หลายๆท่านที่ผ่านเข้ามาส่องเข้ามาดูนะคะ โอเคจบไปแล้วค่ะสำหรับดวงความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคมของเมษลัคนาเมษค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ